วันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 นายวีระวัฒน์ วงศ์ศรีรักษา นายอำเภอโคกศรีสุพรรณ พร้อมด้วยพัฒนาการอำเภอโคกศรีสุพรรณ ได้มาร่วมพิธี และเป็นประธานเปิดงานโครงการปลูกหญ้าแฝกและต้นไม้ เพื่ออนุรักษ์พันธุ์พืช สนองพระราชดำริ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ บริเวณคันดินลำห้วยทรายตอนบน โดยมีนายอนุสรณ์ พลราชม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ นายเหรียญทองพลราชม กำนันตำบลเหล่าโพนค้อ พร้อมคณะและพี่น้องประชาชนตำบลเหล่าโพนค้อให้การต้อนรับ ซึ่งนายวีระวัฒน์ วงศ์ศรีรักษา นายอำเภอโคกศรีสุพรรณได้ให้โอวาทและแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแก่ประชาชนที่มาร่วมงาน
ในบริเวณรอบภูเขาแห่งนี้ ทุกๆปีที่ผ่านมาอาจจะมีไฟไหม้ป่า ถ้าเรากักเก็บน้ำได้เยอะ พื้นดินอุดมสมบูรณ์ ความชุ่มชื้นเกิดขึ้น การเกิดภัยแล้งก็ บรรเทาลงได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องไฟป่า เราก็สามารถที่จะ บรรเทาในเรื่องตรงนี้ ถ้าเรามีน้ำ ดินก็จะอุดมสมบูรณ์ ซึ่งก็จะเกื้อกูลกัน และอีกส่วนหนึ่งที่พวกเราควรจะดูแลรักษาก็คือต้นไม้ ซึ่งวันนี้เรามาร่วมกันปลูกหญ้าแฝก ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ดินมันชะล้างลงไปสู่ลำคลองลำห้วยแห่งนี้ให้ตื้นเขินเร็วขึ้น เราก็สามารถที่จะกักเก็บน้ำได้เพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกัน ริมห้วยแห่งนี้ เราก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้นานาพันธุ์ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นขึ้นได้ ปัจจุบันเนี่ย โลกมีปัญหาในเรื่องของ มลภาวะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศ ซึ่งต้นไม้สามารถที่จะสร้าง บรรยากาศ หรือว่าอากาศให้โลกนี้ได้สดชื่นขึ้น ถ้าเราช่วยกันดูแล แหล่งน้ำ แหล่งน้ำก็จะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ และก็ทำให้ต้นไม้เนี่ย มี ความชุ่มชื้น สามารถที่จะ ทำให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล
การปลูกหญ้าแฝกและต้นไม้ บริเวณคันดินลำห้วยทรายที่ขุดลอกใหม่ ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจำนวน 840,000 บาท จากอำเภอโคกศรีสุพรรณในวันนี้ นอกจากการอนุรักษ์พันธุ์พืช เพื่อสนองพระราชดำริและเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระชนมายุครบ 60 พรรษา วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 ยังเป็นการป้องกันการพังทลายของคันดินที่ขุดลอกใหม่ และในวันวิสาขบูชาของทุกปี ได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปีพุทธศักราช 2532 ให้เป็นวันต้นไม้ประจำชาติ นอกจากนี้ ยังเป็นการปลูกจิตสำนึก และสร้างการมีส่วนร่วมให้ประชาชนตำบลเหล่าโพนค้อตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม